ค่ะ
ขอเชิญคุณยาเล่าเรื่องให้คุณหมอเอฟังได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
คือมีเรื่องจะปรึกษานะคะคือว่าคบกับแฟนมา7 ปีแล้วนะคะ เลิกกันไป2 ครั้งเพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้มากนะคะ
ครับ โอ้ครับครับ
ก็โดยที่เรารักเขามากแล้วก็ กลับคืนดีกับเขาเหมือนเดิม
ครับ
พอเดือนมกราที่ผ่านมานะคะเขาก็ขอแต่งงาน
โอ้
ค่ะเขาขอแต่งงานแล้วก็ตกลงเลยโดย <laughs> คือยังรักเขานะคะ
อ๋อครับไม่
ก็ตกลงแต่งงานกับเขาแฟนเป็นคนเจ้าชู้มากอะนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะเลิกเลิก
ครับ โอ้โห
เลิกที่จะ
คงเลิกได้นะฮะครับเพราะเจออะไร
ค่ะก็เลย ไม่แน่ใจว่าที่ ไม่รู้เขาจะทำได้แค่ไหนนะคะก็เลยเป็นกังวล
ถ้าถามว่าจะเลิกได้ไหมหลังจาก
หมายถึงว่าแฟนจะเลิกเจ้าชู้ได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ
ครับ
ผมว่าเลิกยากเพราะอย่างผมเองผมก็ยังเลิกไม่ได้เลยนะครับ
อ่า
<laughs> ก็ผมมองว่า คนเราเนี่ยนะครับพอเจ้าชู้เนี่ยนะครับ
ครับ
เวลาที่จะยุติหรือเวลาที่การแต่งงานจะ ไม่สามารถจะ ช่วยคือผมไม่อยากให้คุณยายคิดว่าการแต่งงานปุ๊บนะครับจะทำให้เขาเปลี่ยน
มันจะแก้ทุกอย่าง
แบบหน้ามือหลังมือเลยคงไม่ใช่
ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้า <coughs> คุณยายเลือกที่จะแต่งกับเขา
ค่ะ
ครับ
คุณยายคงต้องเผื่อใจ
อ่า
ยอมรับไว้สักนิดหนึ่งว่าโอกาสที่เขายังเจ้าชู้อยู่เนี่ย คงยังมี
อืม
แต่ถ้าปัญหาที่คิดว่าเอ๊ะเขารักเราไหมนะครับผมขออนุญาตตอบตรงนี้ ผมมองว่าเขาน่าจะมีความรักหรือความรู้สึกเป็นพิเศษคุณยาแน่นอนเพราะเมื่อกี้อย่างที่คุณยาบอกว่าหนึ่งคบมา7 ปี เขาอาจจะมีคนอื่นแทรกมาเป็นระยะแต่7
ค่ะ
ปีนี้เขาก็ยังอยู่กับคือยังคบกับคุณยาอยู่โดยตลอด
อืมอืม
อืม
แสดงว่าเขาต้องมีความผูกพันเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วคนที่เจ้าชู้เนี่ยครับการที่เขาจะเลือกแต่งกับใครเนี่ย แปลว่าเขารู้สึกเป็นพิเศษกับคนคนนั้นแล้วล่ะ
อืม
ผมคิดว่าประเด็นนี้น่าจะผ่านได้แต่
ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่ว่าเขาจะเปลี่ยนไหมนี่ตรงนี้ยากเพราะต้องเข้าใจถึงอาจจะเป็นเหมือนกับลักษณะของชายเจ้าชู้สักนิด
อืม
ผู้ชายเจ้าชู้เองนี่นะครับที่เราพบก็คือว่าส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากความที่เขาไม่เชื่อมั่นตัวเขา คือเขาไม่รู้ว่า
อ๋อเหรอฮะ
ความรักที่เขามีเนี่ยมันพอหรือยัง ก็จะไปหาคนมานั่งยืนยัน
อ๋อ ครับครับ
มานั่งช่วยแสดงทีเถอะว่า
เออ
เอ้ยฉันยังได้ความรักอยู่นะ
อ๋อ
<coughs> อีกกรณีนึงก็คือเป็นกลุ่มผู้ชายที่เป็นพวกหลงตัวเองมากๆคือตัวเองเนี่ย
อ๋อ มีแบบหนึ่งไม่เชื่อมั่นในตัวเองและสองหลงตัวเองโอ้สุดโต่งเลยนะ
ครับ คือเป็นพวกแบบบริหารเสน่ห์ฮะ
อ๋อ
ครับซึ่งบริหารเสน่ห์ก็คือพวก
ต้องบริหารอยู่เรื่อย
Charm management
ครับซึ่งรู้สึกว่าเอ้ย เสน่ห์ฉันยังคงอยู่นะ
อ๋อต้อง exercise อ๋อ
ใช่รู้สึกว่าฉันยังเป็นที่ต้องตาต้องใจหรือถ้าฉันเองเนี่ยไปที่ไหนยังได้รับการยอมรับอยู่นะ
อืม อ๋อ
แต่ทั้งหมดนี่ก็คือจากพื้นฐานคือเขาต้องการให้เพศตรงข้าม ช่วยมาชื่นชมหรือมาแสดงความรู้สึกที่ดีกับเขา
อ๋อ
ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้หนึ่งว่าคุณยาถ้ารู้ประเด็นนี้ คุณยาก็อาจจะต้องค่อยๆพยายามเติมให้เขาเห็น
ค่ะ
ว่าฉันเนี่ยรักคุณชื่นชมในตัว
อืม
อื
คุณและถ้าสมมติเขาพยายามเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องยิ่งชื่นชมเขา
ม
อือหือ
ครับ
ว่าขอบคุณมากจริงๆที่สมมตินะครับถ้าแต่งแล้วเนี่ยเขา
ค่ะ
ค่ะ
พยายามควบคุมตัวเขาเองได้สักระยะหนึ่งก่อน
อืม
ค่ะ
สัก 3 เดือน
สัก
<laughs> 3 เดือน
6 เดือน
อ๋อผมกล่าวว่าสัก 7 วันอ๋อพี่
ช่วง
อ๋อ
ตอนนี้นี่คุณหมอมองโลกในแง่ดีมากโอเคครับต่อนะ
ดู ครับคือให้เวลายาวนิดนึงนะครับ
โอเคครับ
พอ3 เดือน 6 เดือนเนี่ยครับ
ค่ะ
คุณยายอาจจะต้อง ช่วยในการยืนยันเขา
อืม
ว่าขอบคุณมากที่ทำได้อย่างที่พูดแล้วก็ระหว่างตรงนี้เนี่ยมีความสุขมากๆอาจจะระหว่างบอกเขาเนี่ยนะครับอาจจะกอดเขา
ค่ะ
อืม
สัมผัสเขาให้รู้ว่าเรารู้สึกอบอุ่นจริงๆที่มีเขาอยู่ข้างๆเป็นการที่ช่วยให้เขาเนี่ยยังยืนยันแล้วก็จะอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
คุณยายจะต้องเตรียมการอะไรอีกไหมคะนอกจากอันที่หนึ่งต้องเตรียมใจเลยว่าเขาอาจจะไม่เปลี่ยนอย่างที่ว่าถ้าได้7
ครับ
วันของคุณฮาร์ทหรือถ้าคุณหมอให้เยอะหน่อย3
ครับ
3เดือน 6เดือนนะ
เดือน
ครับ
ประเดี๋ยวก็อาจจะกลับไป
ครับ
รอยเดิมคือทำใจไว้ไม่ให้หวั่นไหวมาก
ครับ ใช่
นอกจากทำใจไม่ให้หวั่นไหวแล้วมีอะไรอีกไหมคะจะช่วยคุณยาว่าถ้าในสถานการณ์แต่งงานไปแล้วแล้วเขายังคงกลับไปเหมือนเดิม
ผมมองว่า
ที่จะไม่บาดหมางขัดแย้งกันมากอะค่ะ
เพราะคุณยาวคงจะต้องเตรียมตัวของตัวเองไว้นะครับว่าหนึ่งเขาจะต้องเข้มแข็ง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยนะครับอย่างที่เขาบอกบางศัพท์บางกรณีเนี่ยนะครับ สำนวนไทยยังใช้ได้
อะไรครับ
กลับมาตายรัง
อ๋อมาตายรัง
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่าต้องเข้มแข็ง
อือ
ค่ะ
ต้องพร้อมที่จะเป็นหลักยึดและให้เขาเห็นว่า
หือ
ไม่ว่าเธอเองจะไปตรอนจะไปเป็นกระสู้ที่ไหนเนี่ยนะครับ
หลัง
สองนอ
ก็ยัง
นี้
สองนอ
ใช่สองหน่อจะเยอะกว่าหน่อเดียว
ถ้านอเดียวนี่น่าจะ อันนี้ก็สู้เลยโอ้โห
ครับงั้นถ้าคุณจะไปเป็นกระสู้ที่ไหนคุณก็ยังกลับมาแล้วเราก็ยังยืนยันในความรักที่เรามีกับเขา
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นการเตรียมให้เขาเห็นขณะเดียวกันเนี่ยฮะผมก็พยายามให้คุณยายเองเนี่ยปล่อยตัวเองให้ว่าง
อืม
ค่ะ
เพราะถ้าการปล่อยตัวเองให้ว่างนะครับเราจะเริ่มหมกมุ่นและเริ่มกังวล
อืม
เอ๊ะไปไหนเอ๊ะทำไมไม่อยู่โทรศัพท์ใครโทร
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งบางทีจากการที่มันไม่เป็นเรื่องครับ
มัน
ค่ะ
เพราะผมมองว่าการสื่อสารในครอบครัวสมมติว่าแต่งกันใหม่ๆเข้าใจกันคุยกันจะดีแต่สมมติกลายเป็นว่ามานั่งจับผิดระแวงว่าเฮ้ย
เอ้ยไปอีกแล้ว
จะไปเมื่อไหร่วะเนี่ยอีกแล้วเหรอ
อืม
กลายเป็นคราวนี้ความเชื่อมั่นระหว่างคู่สมรสก็ไม่มี
เข้าใจ
พอไม่มีแล้วคราวนี้นะครับโอกาสที่เขาก็จะกลับไป ใช้ชีวิตโดยเขาจะมีข้ออ้างว่าเหตุที่ฉันเจ้าชู้นั้นเพราะเธอไม่เข้าใจ
อืม
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นเรื่องไปอีกครับ
โอ้โหปี้
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
happy
ครับ
ขอบคุณคุณยานะครับและขอให้ชีวิตมีความสุขนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับชีวิตคู่
ครับ
ค่ะ
ขอให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จ